สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัทรมล เทียนทองนะคะ วันนี้จะพามาหากราฟกลไกของปฏิกิริยาค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะทำการใส่ รูปร่างหน้าตา Excel ไว้ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เปิดโปรแกรม Excel แล้วก็ ค่าของช่อง B17 นะคะ เราจะทำการใส่สูตรเท่ากับ SC S10 ดอกจัน EXP วงเล็บเปิดลบ SC S9 ดอกจัน A17 นะคะ แล้วก็เป็นวงเล็บปิดค่ะ จากนั้นเราจะลากค่าลงได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการหาความเข้มข้นของ x ค่ะ ต่อไปนะคะในช่อง ของ C17 นะคะ เราจะทำการใส่สูตรเท่ากับ วงเล็บเปิด 2 ตัว S $C S $9 ดอกจัน S $C S $10 นะคะ วงเล็บปิด slash วงเล็บเปิด S $E S $9 ลบ S $C S $9 วงเล็บปิด 2 ตัวค่ะ แล้วก็เป็นดอกจัน วงเล็บเปิด 2 ตัว exp ค่ะ วงเล็บเปิด ลบ S $C S $9 ดอกจัน A17 วงเล็บปิด 2 ตัว ลบ วงเล็บเปิด exp วงเล็บเปิด ลบ S $E S $9 แล้วก็เป็น A17 วงเล็บปิด 3 ตัวค่ะ ลากค่าลงมาได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นการหาความเข้มข้นของ y นะคะ ต่อไปนะคะในช่องนี้นะคะ เราจะใส่สูตรเท่ากับ S $C S $10 ลบ B17 ลบ C17 นะคะ ลากค่าลงมาได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นการหาความเข้มข้นของ Z นะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำกราฟนะคะ ลากตั้งแต่ช่อง A17 ถึง B27 นะคะ กดแทรกค่ะ เราจะทำกราฟเป็นเส้นต่อจุดนะคะ บวกชื่อแกนค่ะ เปลี่ยนให้กลายเป็นสีแดงนะคะ เราจะเปลี่ยนให้กลายเป็นรูปวงกลมนะคะ ขนาดประมาณ 7 นะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการเขียนชื่อค่ะ ชื่อแผนภูมิเราจะใส่ เป็นชื่อนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเวลานะคะ ใส่ชื่อแกนได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะทำการ เพิ่มตรงชุดข้อมูลนะคะ กดเลือกข้อมูลค่ะ กดแก้ไขนะคะ ชื่อจะเป็นชื่อนี้นะคะ กดตกลงได้เลยค่ะ จะขึ้นตรงนี้นะคะ คำอธิบายแผนภูมิ เราจะกดเพิ่ม ข้อมูลลงในกราฟค่ะ กดเลือกข้อมูลนะคะ เพิ่ม แล้วก็ ชื่อชุดข้อมูลเราใช้เป็นชื่อนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็น x นะคะ ตรงนี้จะเป็นแกน y ค่ะ แกน y เราจะใช้ค่าของช่อง y นะคะ กดตกลงค่ะ เพิ่มอีกข้อมูลหนึ่งนะคะ ชื่อชุดข้อมูลจะเป็นชื่อตรงนี้ค่ะ ค่าแกน y จะเป็นค่าเวลานะคะ ตรงนี้จะเป็น z นะคะ กดตกลงได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะจะทำการเปลี่ยนสีนะคะ ของเส้นต่างๆ เปลี่ยนรูปแบบเส้นนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคะ หรือฟ้าค่ะ ตัวทำเครื่องหมายนะคะ ตรงนี้เรากดไม่เติม เส้นทึบนะคะ เราจะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ประมาณ 7 ค่ะ ตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ ตัวทำเครื่องหมายค่ะ กดไม่เติม กดเส้นทึบนะคะ ตรงนี้เราจะใช้เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ขนาดประมาณ 7 นะคะ ตรงนี้เราก็จะได้กราฟออกมาแล้วค่ะ ตรงนี้คือกราฟแรกนะคะ เพิ่มให้เป็นตัวหนาค่ะ จากนั้นนะคะ กราฟที่2นะคะ เราจะทำการใส่ค่า ในช่องของ H10 นะคะ H10 จะเป็นความเข้มข้น x นะคะ เราจะใส่สูตรเท่ากับ s $i s $10 ดอกจัน exp วงเล็บเปิด ลบวงเล็บเปิด s $i s $9 บวก s $k s $9 วงเล็บปิด แล้วก็เป็นดอกจัน g17 วงเล็บปิดนะคะ ลากค่าลงมาได้เลยค่ะ ตรงนี้เราจะทำการเปลี่ยนเป็นเลขวิทยาศาสตร์นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะทำการใส่สูตรเท่ากับวงเล็บเปิด 2 ตัว s $i s $9 ดอกจัน s $i s $10 นะคะ แล้วก็วงเล็บปิด slash วงเล็บเปิด s $i s $9 บวก s $k s $9 วงเล็บปิด 2 ตัว แล้วก็เป็นดอกจันวงเล็บเปิด 1 ลบวงเล็บเปิด exp วงเล็บเปิดลบวงเล็บเปิด s $i s $9 บวก s $k s $9 วงเล็บปิดดอกจัน g 17วงเล็บ 3 ตัวค่ะ ลากค่าลงมาได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเราใช้สูตรเท่ากับ s $i s $10 ลบ h 17ลบ i 17ค่ะ ลากค่าลงมาได้เลยค่ะ ตรงนี้กราฟเราจะทำการผูกกราฟไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะในกราฟที่ 3 นะคะ เราจะทำการใส่สูตรในช่อง N17 นะคะ เท่ากับวงเล็บเปิด 2 ตัว s $0 s $10 วงเล็บปิด slash วงเล็บเปิด s $0 s $9 นะคะ บวก s $q s $9 วงเล็บปิด 2 ตัว ดอกจัน วงเล็บเปิด s $q s $9 บวก วงเล็บเปิด s $0 s $9 แล้วก็เป็นดอกจันนะคะ แล้วก็เป็น exp ค่ะ วงเล็บเปิด ลบ วงเล็บเปิด s $0 s $9 บวก s $q s $9 แล้วก็เป็นวงเล็บปิด m17 วงเล็บ 3 ตัวค่ะ ลากค่าลงมาได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราใช้สูตรเท่ากับ s $0 s $10 แล้วก็เป็นลบ n17 นะคะ ลากค่าลงมาได้เลยค่ะ ตรงนี้เราจะใช้สูตร เท่ากับวงเล็บเปิด 2 ตัว s $0 s $u s $10 นะคะ วงเล็บปิด slash วงเล็บเปิด s $u s $9 บวก s $w s $9 แล้วก็วงเล็บปิด 2 ตัวดอกจัน แล้วก็เป็นวงเล็บเปิด s $w s $9 บวกวงเล็บเปิด s $u s $9 ดอกจัน exp วงเล็บเปิด ลบวงเล็บเปิด s $u s $9 บวก s $w s $9 แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็เป็นดอกจัน s17 ค่ะ ลากค่าลงมาได้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นสูตรเท่ากับ s $u s $10 ลบ t 17ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะทำการใส่สูตรเท่ากับวงเล็บเปิด 2 ตัว s $aa s $10 นะคะ วงเล็บปิด slash วงเล็บเปิด s $aa s $9 บวก s $ac s $9 วงเล็บปิด 2 ตัว ดอกจัน วงเล็บเปิด s $ac s $9 บวก ดอกจัน วงเล็บเปิดนะคะ s $aa s $9 แล้วก็เป็นดอกจัน exp วงเล็บเปิด ลบ วงเล็บเปิด s $aa s $9 แล้วก็บวก s $ac s $9 วงเล็บปิด ดอกจัน y 17วงเล็บ 3 ตัวค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นค่าของช่อง A17 นะคะ AA17 เท่ากับ S $AA S $10 ลบ Z17 นะคะ ลากค่าลงมาได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นค่าของ AF17 นะคะ จะใส่สูตรเท่ากับ S $AG S $10 แล้วก็เป็นดอกจัน EXP วงเล็บเปิดลบ S $AG S $9 ดอกจัน AE 17 นะคะ วงเล็บปิดค่ะ ช่องนี้นะคะจะเป็นสูตรเท่ากับ S $AG S $10 ลบ AF17 นะคะ วงเล็บ อันนี้ลากลงมาได้เลยค่ะ เมื่อได้ค่าแล้วนะคะ กราฟที่เราผูกไว้นะคะ ก็จะขึ้นดังนี้เลยค่ะ ตรงนี้กราฟไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้คือวิธีทำกราฟอีกอย่างหนึ่งค่ะ กด add ข้อมูลได้เลยค่ะ ชุดข้อมูลเราจะใช้เป็นตรงนี้นะคะ ค่าของ x ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ลากค่า y ได้เลยค่ะ กดตกลงค่ะ ตกลงค่ะ นี่ก็จะเป็นการสร้างกราฟเบื้องต้นให้ดูนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอ้างอิงนะคะ อ้างอิงของเราที่อาจารย์ได้นำมานะคะ จะเป็นเว็บไซต์นี้เลยค่ะ อ้างอิงก็จะตามนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ